โบราณแต่ว่าโคตรล้ำ วันนี้ผมผอ.หนุ่มนะครับ จะพาไปรู้จัก 5 อันดับสิ่งประดิษฐ์โบราณ ที่ดูยังไงก็ล้ำยุคเกินไปนะครับ อันดับ 5 กลไกแอนติคลีเทรา ประเทศกรีซนะครับ อุปกรณ์ที่เชื่อว่าใช้คำนวณตำแหน่งดวงดาวและสุริยุปราคา อายุเกือบ 2,000 ปี แต่ซับซ้อนในระดับคอมพิวเตอร์กลในยุคโรมันนะครับ อันดับ 4 แบตเตอรี่แบกแดด ประเทศอิรัก ภาชนะดินเผาพร้อมแท่งโลหะที่ดูเหมือนถ่านไฟฉาย นักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่ามันอาจสร้างมาจากพลังงานไฟฟ้าได้จริงนะครับ อันดับ 3 เลนมีมรุส ประเทศอิรัก เลนหินโบราณที่อาจเคยใช้ในกล้องจุลทรรศน์หรือแม้แต่กล้องดูดาวนะครับ หากจริงนั่นก็แปลว่าคนสมัยก่อนนั้นมองเห็นสิ่งเล็กๆ ได้ชัดตั้งแต่พันปีก่อนนะครับ อันดับ 2 พีรีริสแมป ประเทศตุรกี เป็นแผนที่โลกโบราณที่แม่นยำจนน่าขนลุก มีภาพชายฝั่งแอนตาร์กติกาก่อนจะถูกค้นพบจริงถึง 300 ปีนะครับ และอันดับ 1 หลอดไฟแห่งเดนเดรา ประเทศอียิปต์ ภาพสลักที่ดูเหมือนคนกำลังถือหลอดไฟยักษ์ นักวิชาการบางคนบอกนี่คือตำนานเทคโนโลยีโบราณที่สูญหายไปแล้วนะครับ ถ้าเลือกได้คุณอยากเอาสิ่งประดิษฐ์ไหนมาใช้ในยุคนี้ คอมเมนต์ไว้เลยแล้วเจอกันใน EP ต่อไปกับปริศนาโบราณที่ยังแก้ไม่ได้นะครับ